สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้านะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ แล้วก็ ติดตามนะครับทางช่อง YouTube นะครับห่างหายไปหลายวันนะครับ วันนี้อีกหนึ่งคลิปนะครับ อีกหนึ่งคลิปนะครับ ก็ พามาชมนะครับ ดอกโครงปั๊มนะครับ ดอกโครงของ P Audio นะครับ รุ่นเก่านะครับ รุ่นเก่านะครับ รุ่นหายากมากนะครับรุ่นนี้นะครับ จะเป็นของ 15 นิ้วนะครับ 15 นิ้วนะครับ เป็นดอก 15 นิ้วนะครับของ P Audio นะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ หรือ ใครที่ยังไม่มีคู่นะครับ ขายเป็นคู่นะครับ ก็เซตนี้นะครับ นะครับ ขายเป็นคู่นะครับ เซตนี้ก็มาทั้งหมดอยู่ 12 ดอกนะครับก็ดอกเดิมๆนะครับ ดอกใช้งานปกตินะครับนี่ครับ หน้าดอกทุกดอกนะครับ ทั้งหมดอยู่ 16 ดอกนะครับ 16 ดอกนี้นะครับ จะมีตาทั้งหมดเลยนะครับ ของตา PA นะครับนี่ครับหน้าดอกนะ ข้างในนะครับนี่ครับ นี่ครับ Voice Spider นะครับนี่ครับ Voice Spider กาวเดิมหมดทุกอย่างนะครับ เดิมๆนะครับ นะครับ ใครที่กำลังมองหาก็นะครับ จะเป็นรุ่นนะครับ 15 นะครับ P Audio 15 นะครับทำ low ได้นะครับทำ low ได้นะครับ ทำ high ได้นะครับ mid low ได้นะครับ5กำลังก็ประมาณ 500 วัตต์นะครับ P นะครับ 1502 นะครับP Audio 1502 นะครับ ดอก P Audio 1502 นะครับ ใครที่กำลังมองหาก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับผมที่ ร้านนรัญศักดิ์นะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับ นะครับ เป็น 15 นิ้วนะครับ เป็น 15 นิ้วนะครับไว้เดิมๆนะครับ ใช้งานปกตินะครับ ก็ทำเสียงกลางนะครับ ว่าจะเป็นเสียงกลางเสียงไฮนะครับ low mid นะครับ mid low นะครับ ได้สไตล์นะครับ เสียงเพราะนะครับ แล้วก็เรื่องแม่เหล็กนะครับ เขาหนามากนะครับ จะไม่เหมือนรุ่นใหม่ๆเรานะครับ รุ่นเก่านะครับในตำนานนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ สภาพก็ยังสวยนะครับ เดิมๆทั้งหมดทั้ง 12 ดอกนะครับ ราคานี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ แจ้งลูกค้านะครับ ราคานี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ ดอกโคตรสวยนะครับล็อตนี้ก็มาทั้งหมดอยู่ 12 ดอกนะครับ ขายเป็นคู่นะครับ ขายเป็นคู่นะครับ ใครที่กำลังมองหาก็ สามารถเข้ามาชมได้นะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ ลูกค้า 083 นะครับ 739 8945 นะครับ 083 39 8945นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับคลิปต่อๆไปนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อๆไปนะครับกดไลค์กดแชร์มานะครับ คอมเมนต์คอมอะไรนะครับก็อาจจะไม่ได้เข้าไปตอบหรืออะไรนะครับเพราะว่า นะครับคนเดียวนะครับวุ่นนะครับคนเดียววุ่นจริงนะครับ ตัวนี้นะครับผมเอาแค่นะครับตัวนี้นะครับผมเอาแค่นะครับดอกละนะครับผมคิดแค่ดอกละ1,000พอนะครับ ผมคิดดอกละ 1,000 บาทนะครับ ผมคิดดอกละแค่ละดอก 1,000 บาทนะครับโอนไปซื้อมาให้เลยนะครับ ดอกละ 1,000 บาทนะครับที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับเบอร์โทรติดต่อผมนะครับ0837398945นะครับดอกเดิมๆมีทั้งหมดอยู่12ดอกนะครับทำโลทำไฮได้หมดนะครับ ทำกลางนะครับได้หมดนะครับ mid low นะครับ ทำกลางดอกกลางนะครับเสียงดีนะครับเสียงดีนะครับ PA แท้นะครับ นะครับ เราไปซื้อนะครับตอนนี้นะครับมือหนึ่งในราคาอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับกับซื้อมือสองตัวที่ว่ามียี่ห้อนะครับก็อาจจะยี่ห้อก็จะดีกว่านะครับแต่อาจจะเป็นมือสองนะครับสำหรับท่านที่ ไม่ซีเรียสนะครับจบแน่นอนนะครับเสียงดีแน่นอนนะครับทำมอนิเตอร์ทำกลางทำอะไรนะครับเสียงดีนะครับ PA นะครับไม่ผิดหวังนะครับอันนี้นะครับแจ้งลูกค้านะครับอันนี้เฟซผมนะครับบ้านสีฟ้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ้านสีเขียวนะครับอันนี้เบอร์โทรผมนะครับทำได้นะครับส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับคลิปต่อๆไปนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ